สละไอ้ไม,ม้ม้วนผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สับไพสัคล้องคอไฟใจเอาใส่หอ่อมีหลงไหลใครขอดูจะไค่ลงเรือใบดูน้ำใสและปลาปูสิ่งใดอยู่ในตู้มิใช่อยู่ใต้ต่างเตียงบ้าใบาถือใยบัวหูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าล้าเลี่ยง20ม้นจำจงดี